นี่มันเป็นสีนี้หรือว่ามันดำมันมืด
มืดหรือเปล่า
ฮะมืดใช่ไหมไม่ใช่สีคนใช่ไหม <laughs> รถเป็น ไม่ใช่สีคนใช่ไหม มันมืด
ตรงแล้วใช่ไหมคะ
เราไปเลี้ยวเข้ากรุงเทพอะนะ เราก็เริ่มเปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้ เราก็มองดูป้ายมองกระจกซ้ายด้วยนะมีรถไหมไปเรื่อยๆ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 ครับไฟเขียวไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอเคช้าช้า ช้าๆนะเปิดไฟเลี้ยวไว้สิยังเข้าไม่ได้
เดี๋ยวไม่เสร็จเหรอ
ยังไม่เสร็จเลยยังไม่เข้าไม่ได้ โอเค เปิดไว้สิจ๊ะ
อ้าว
เปิดไว้ ไปเรื่อยๆซ้ายมาเรื่อยๆไป
เลี้ยวตรงไหน
นี่ไงตามมอไซค์นี่ไง แล้วก็มองทางด้วยเลี้ยวซ้าย เลี้ยวโอเคอย่าหมุนนะ ไป อีกครับอีกฝั่งโน้นมาแล้วอีกเร็วหน่อยนะ